เฮ้
พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย
พร้อมดิพร้อมหน้าพร้อมตาเลยสิ
โอ้ท่า
สวัสดีครับ10 นิ้วกุดๆของเด๋อดอกสะเดา
แสดงว่าติดเชื้อสิ
ผมก็สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
10 นิ้วเน่าๆของเหี่ยว
แสดงว่าไม่มีอะไรเหลือเลยเละ
ผมก็มาเหมือนกันสวัสดีครับนิ้วด้วนๆไอ้บานจะไป
แล้วไอ้บานไปหลับไหนไอ้บาน
อย่าไปปลุกอย่าไปปลุก
ปลุกมัน กำลังหลับแล้วกำลังหลับดีอยู่แล้ว
ดีแล้วเราจะได้รับกันเอง
ก็เมื่อคืนที่งานดึกนี่นะ
<laughs> ครับ ก็ขอฝากเทปชุดนี้ไว้กับท่านด้วย
ครับ
ของใครฮะชุดนี้ของใครฮะ
ฮะ
ชุดนี้ของคุณสุภเลิกกับฉลองผู้สว่างนะ
โอ้คุณครูสรองผู้สว่างเป็นคนแต่ง
อ๋อ
ฮะคุณครูฉลองผู้สว่างเป็นคนแต่ง
ฮะ
ชื่อชุดอะไรนะเด๋อ
หยิบดีกว่าอยู่เปล่า
ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
อ๋อ
ๆเด๋อดอกสะเดาขับร้องตะหมานบันทึกเสียง
หมันไหนหมันไหน
ตะหมานโลต้า บันทึกเสียง
เขาเรียกว่าบางหมาน
มา
ใช่ใช่ใช่ต้องพูดดีๆนะคนคนนี้
ต้องพูดยังไง
ทำไม
ไม่งั้นซาวเสีย
งั้นฟังซะเลยครับชุดดีกว่าอยู่เปล่าๆ ว่างงานรำคาญหัวใจคิดหากำไรจะเก็บไว้กินเหล้า ซื้อผ้าเม็ดละ50 บาทมาจากตลาดก็เห็นว่าถูกเลยเมา มาขายไป10 เม็ดร้อยกำไรแต่น้อยก็พอแล้วนะเรา อย่างนั้นก็เจ๊งนะสิ ใช่แล้วก็เจ๊งนะสิแต่ก็ยังดี กว่าอยู่เปล่าๆ
<laughs> จริงจะพี่ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
อยากดังตั้งวงดนตรีทำงานก็ดีเดือนละ49,000ขายหน้าขายควายขายไรด้วยหวังจะไปละโด่งดังอย่างเขา งานหาไม่ได้สักคนงานเสี่ยงเจอฝนไปทุกคนสิเรา อย่างนั้นก็แย่นะสิ ใช่แล้วก็แย่นะสิแต่ก็ยังดี กว่าอยู่เปล่าๆ
<laughs> จริงจะพี่ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
เมื่อคืนนี้ไปเที่ยวบาร์เพื่อนฝูงนานมาชวนเข้าบาร์กินเหล้า เมาแล้วจำใครไม่ได้ไม่รู้แฟนใครดันไปไล่กอดเขา มือเท้าขวดเหล้าโบยบินเจ้าที่เจ้าถิ่นมารุมกินโต๊ะเรา อย่างนั้นก็ฟุบนะสิ ใช่แล้วก็ฟุบนะเซ แต่ก็ยังดี กว่าอยู่เปล่าๆ
<laughs> จริงจะพี่ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
อยากเป็นนักมวยชื่อดังใครห้ามไม่ฟังเลยขึ้นไปเป็นเป้า ห้ายกแล้วชกเขาไม่ไได้พอเดินเข้าไปก็มีแต่เจอตีนเขา ฟันหน้านั้นหักไปสองพออยากลองของเขาเลยลองให้เรา อย่างนั้นก็อ่านนะสิ จ้าใช่แล้วก็อ่านนะสิแต่ก็ยังดี ก็อยู่เปล่าๆโอ้ย
จริงจะพี่ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
เมื่อวานผัวเมียเถียงกันเมียเถียงไม่ทันเลยหันไปหยิบขวดเหล้า โทเราก็นั่งอยู่ด้วยจะเฮงหรือสวยที่ดันไปเสือกห้ามเขา เรื่องของชาวบ้านแท้ๆมาฝากรอยแผลเอาไว้ที่บนหัวเรา อย่างนั้นก็เลือดนะสิ ใช่แล้วก็เลือดนะสิ แต่ก็ยังดี กว่าอยู่เปล่าๆไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวไปละ
จริงจะพี่ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
ดี
สมน้ำหน้าดี
น่า
โอ้ย
อยากให้ว่า
ก็ผัวเมียก็ทะเลาะกันนะสึกไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะฮะ
นั่นเลย
แหมก็ผัวเขาชวนผมไปนั่งกินเหล้าอ่ะ
เออ
ทีนี้ก็แหมเมียทำกับข้าวให้ไม่ทัน
ใช่
ก็ทะเลาะกันก็เห็นว่าเป็นผัวเมียบ้านใกล้เรือนเคียงกับเราเราก็เลยไปห้ามเขา
แล้วไปยุ่งกับเขาทำไมอ่ะ
เขาตีกัน
ผัวก็หยิบขวดตีหัวเมียเมียก็นั่งอยู่ขั้นๆเราอ่ะเราอยู่ขั้นกลาง
เออ
หัวเสือกเมามือเสือกสั้น
สั้น
ก็ลงเอาหัวเราอะสิ
โดนหัวเรา
แล้วไปยุ่งกับเขาทำไมเล่า
ดีสมน้ำหน้า
แม่ก็คิดแล้วสมน้ำหน้าไม่สมน้ำหน้าคิดแล้วว่ามันก็ยังดีกว่าอยู่เปล่าๆ
ดี ไอ้เราไอ้ที่มันว่าไอ้
อะไร
อีกท่อนหนึ่ง
อีกท่อนนะอะไรนะ
ว่าไง
ท่อนสองอ่ะ
อยากอะไร
อยากเป็นดารานั่น
อยากดังตั้งวงดนตรี
อ๋ออยากดังตั้งวงดนตรีหมายความว่าไงนะ
แม่
หมายความ
ก็หมายความ
หมายความว่าไงนะ
แม่อยากดังตั้งวงดนตรีทำงานก็ดีเดือนละ 49,000 นี่ไอ้คนที่เขาคิดว่าดีกว่าอยู่เปล่าๆไง
เออ ทำไมงั้นอ่ะ
ก็อยากจะเป็นแบบเด่นดอกประดู่มั่งอะสิ
ดาราดนตรี
ดาราดารานักร้อง
อ๋อ
ผมก็เช่นเดียวกันอยากกระดังเหมือนเด่นเลยตั้งวงดนตรีขึ้นมาไปเล่นที่สุพรรณเก็บได้600
ทำไม
บาทน้ำตาแทบเล็ด
น้ำตาแทบไหล
น้ำตาแทบเล็ด
ดารามันมีหลายอย่าง
มีหลายอย่าง
มันมีดารานักร้อง ดาราภาพยนตร์
ดาราดนตรี
ดาราลิเกดาราดนตรี
ดาราหมอนวด
ดาราหมอเป็นไงดาราหมอนวด
อ้าวดาราหมอนวดนี่อันดับหนึ่งนะ
อ๋อนั่งนอกตู้ในตู้ไม่นะ
เอานอกตู้ไม่มีนั่งในตู้อยู่แล้ว
ในตู้นี่ตัวประกอบ
ถือว่าเกรดเอ
นั่งนอกตู้
ไปช้าอดนะ
โอเค
ต้องโทรศัพท์จองก่อน
เจอสับ
จองก่อน
โอ้ยแต่ ฉันไม่มีทางหรอก
ทำไม
ทำไม
เพราะว่าฉันมีขาประจำ
แม่ อย่างอีเหี่ยวเข้าไปเนี่ยไม่ต้องแล้วทั้งดาราทั้งตัวประกอบหนีหมด
กระเจิงเลยสิ
ก็เจอวันนั้นไปนวดอะสิ
ถ้าเอี่ยวต้องไปจองก่อนถ้าไม่จองอด
ไปนวดทีแล้ว
ทำไม
หมอนวดนวดให้ครึ่งขา
อ้าวแล้วอีกขาทำไง
อีกขาบอกไปให้แก่ที่บ้านนวดต่อ
เพราะอะไรครับ
ก็ชั่วโมง70ให้เขา25
นี่ สมน้ำหน้า
ก็จะไม่ให้ต่อได้ยังไงแก่กว่าฉันอีกอะ
พอทอนี่เขาเรียกดาราหมอนวด
แล้วอันนี้ดาราภาพยนตร์
ดาราภาพยนตร์ก็มี
ยังหุ่นคุณดูแล้วเหมือนดาราภาพยนตร์
ฉันไม่เหมือนฉันจะเหมือนดารา
ไอ้มันดาราภาพยนตร์เหมือนดาราชาว
นักร้องเมืองนอก
ดาราต่างชาติเลย
เดอะเลียวเซเยอร์
แม่เลียวเซเยอร์
เออ
พวกรถสจวต
ลอสจวตนู่นแล้วก็คลิปริชาร์ดเนอะ
อุ้ยมากไปแล้วมากไป
เฮ้ยแกรู้จักเพื่อนฉันเปล่าวะ
คณะเดอะฮู
ดูมี
เดอะฮูฮะ
ฟูแกรู้จักเพื่อนฉันเปล่า
เพื่อนแกชื่ออะไร
ใช่
เพื่อนฉันชื่อยูน
ยูนอะไร
ยูน ยูน
อ๋ออา ยุนขายถ่านตีนพันนั่นเหรอ
ยูวินเนอร์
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 ยูวินเนอร์ยูวินเนอร์
ยูวินเนอร์ พี่เหี่ยวนี่ดาราภาพยนตร์ได้นะเนี่ย
อย่างอีเหี่ยวนี่ จะว่าเป็นดารา
มองซ้ายมองซ้ายมองซ้ายโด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 
ดูสิดูข้างซ้ายนี่เหมือนทูนนะ
โทนิรันซับ
ไม่เหมือนแหมเขาหาว่าฉันเหมือนทูนเหมือนทูนนะเขาหาว่าอย่างนั้นทั้งนั้นเลยแต่ความจริงฉันไม่ได้เหมือนทูนนี่
ยังไง
เหมือนใคร
ฉันไม่ได้เหมือนทูน
เหมือนใคร
ความจริงหน้าฉันมันเฉียวเฉียวไปทางสรพงษ์นู่น
แน่ สรพงษ์
อย่ามาเถียงตัวเอง ดูข้างหลังเขาทักเขาทายกันว่าแกเนี่ยดูสิเหมือนสมบัติไหมเล่า
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
ดูข้างหลังเหมือนสมบัติไหมเล่า
เหมือนไหมเหมือนไหม
นี่หันมาดูข้างหน้าสิ
เหมือน
ดูให้ชัดนะ
สรเพชรพินโย
แหมนั่นมันนักร้อง
อย่างนี้เป็นดาราได้ก็เพียงเงาเงา
เนี่ยเป็นได้อีทีไง
อ๋อเป็นอะไรเป็นแบบไหนนะเป็นเงาเงา
เป็นเงาเงาเงาดาราแล้วเพลงเงาดาราเราก็มี
มี
ให้ฟังเพลงเงาดารากันแล้วกันถ้าอยากจะเป็นดาราก็ฟังเพลงนี้
อ่ะอยากเป็นดารา
เชิญครับ มองข้างหลังเธอเหมือนดังดวงชีวันสวดทรงอวบอันเห็นแล้วผ่านจะบ้า มองด้านซ้ายดูคล้ายๆทิติมาแต่พอมองด้านขวาเหมือนนันทิดาแก้วบัวสาย มองใกล้ๆเหมือนสิ้นใจเหลือเกินแต่เวลาเดินเหินเหมือนสุริวันไปได้ ใบหน้าหวานเหมือนคุณดวงใจแต่พิดดูไกลๆเธอมีส่วนคล้ายมายุรา แก้มซ้ายน้องมีไฟเด่นชัดมองดูคล้ายๆนวรัตน์แต่ดวงตาโศกเหมือนปริศนา น่ารักต้องมีหน้าผากเหมือนคุณลินดามีลักยิ้มเหมือนวาสนาอยากรู้นักว่าเธอมารอใคร มองตรงหน้าเหมือนดังจารุณีท่าทางเป็นกีเหมือนมนฤดีก็ใช่ มองส่วนวาวแล้วเหมือนนางสาวไทยแต่เสียอย่างเดียวเสียงใหญ่เอาไงกลายเป็นกระเทย
หวัดดีนะฮะ
อุ้ย
จะมาหาใครฮะ
ตายนึกว่าจารุณี
อุ้ยถูกนะฮะ20 บาทเท่านั้นนะฮะ
แมซ้ายน้องมีไฟเด่นชัดมองดูคล้ายๆนวรัตน์แต่ดวงตาโศกเหมือนปริศนา น่ารักต้องมีหน้าผากเหมือนคุณลินดามีลักยิ้มเหมือนวาสนาอยากรู้นักว่าเธอมารอใคร มองตรงหน้าเหมือนดังจารุณีท่าทางเป็นกีเหมือนมนฤดีก็ใช่ มองส่วนวาวแล้วเหมือนนางสาวไทยแต่เสียอย่างเดียวเสียงใหญ่เอาไงกลายเป็นกระเทย <laughs>
เป็นยังไง
ตายตายโทษโทษอุ้ย
ฮะ
อายจังเลย
ฮะ
ก็นึกฮะ
เป็นไง
หนูไป
เห็นแต่เงานั่นน่ะ
เห็นแต่เงานึกว่าจารุณีอะสิ
นึกว่าจารุณี
นึกว่านวรัตน์
แหม ก็
ที่ไหนได้
เขาไปเซฟมาใหม่ๆนี่ฮะ
โอ
โอ้โห้
ยอย่างนั้นเหรอฮะ
นี่โทษฮะ
เดินตุปัดตุเปตุปัดตุเปเห็นแต่เงาพอเจอหน้าเขา
โทษ เป็นไงฮะ
โบจะไปกับหนูไหมฮะ
แม่
แหมเขาไม่สนหรอกอยาก
นี่ท่านนี่เดี๋ยวอย่าพูดอีเหี่ยวถ้าเกิดว่าแกไปเป็นกระเทยนะหากินยาก
มาหา
ทำไม
หน้างี้เป็นร่องใช่
อย่ามาดูถูกคณะตาเตี้ย
แม่เรียกแต่เตี้ยเดี๋ยว
ชาตินี้เมินเถอะ
เมินเถอะเมินเถอะ
ไม่มีทางหรอกเขาไม่มีทางเป็นกระเทยได้หรอก
แม่
หยาบคายพูดจาไม่เข้าง่ามเดือนง่ามดาว คนอะไรก็ไม่รู้
นี่ขาดก้อนเมฆอีกก้อน
โอ้งาม
มีแต่เพี้ยนเพี้ยนฝูงฝูงก็เป็นกระเทย
เพื่อนเพื่อน แหมจริงๆใช่
นี่เข้าลักษณะนะถ้าขืนไม่หยุดลักษณะบ้านะเนี่ย
บ้านแน่
แหมตัว
บ้านะเนี่ย
ๆคนบ้านนี่มีหลายอย่าง
บ้ามันมีบ้าหลายชนิด
บ้าหลายชนิด
มันมีบ้า
บ้านักร้องบ้าดารา
บ้า บ้าดารา
บ้าตีเหล็ก
บ้า <laughs> ตีอยู่นั่นแหละ
ตีอยู่ได้
บ้าแบกของเคยเห็นไหมแถวหัวลำโพงเนี่ย
เอาแบบไหน
เดินแบกตั้งแต่2 โมงเช้ายัน6 โมงเย็น แบกเฮ้ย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 
ขนาดนั้นเลย
นั่นบ้าแบกของ
บ้าร้องเพลง
บ้าร้องเพลงก็เดินเรื่อยเปื่อยฮะ
แต่ลูกไอ้บานบ้าเป่ากบนะ
เรื่อยเปื่อย
นี่ดีนะมันยังไม่ตื่นนะ
วันนั้นไปเที่ยวบ้านมันนะสิมันจะให้เล่นเป่ากบก็มันให้ได้นะ เราก็ต้องลองกับมันหน่อยเลย
ไม่
นั่นเด็กไม่บ้านะผู้ใหญ่บ้า
เราว่าบ้า
ก็มันให้บ้าก็ต้องบ้าตามมันด้วยสิ
อ๋อ
ไอ้บานเหรอ
ไอ้บานนี่เขาบ้ามวย
บ้ามวย
มวยสิ
บ้ามวยแล้วฉันน่ะแกรู้ป่ะฉันบ้าอะไร
ฟูบ้าอะไร
ฉันบ้าม้า
ไอ้เหี้ยว
ฉันเลี้ยงม้าทุกวันเลย
บ้าอะไร ไอ้เหี่ยว
นี่กระทั่งเห็นม้าลายฉันยังไปฉันไล่ม้าลายใหญ่เลย ที่แท้ทางข้ามเขา
ฉันก็บ้าฉันก็บ้าด้วย
บ้าอะไร
ฉันบ้าร้องเพลง
แน่ เสียง
บ้าร้องเพลง
แล้วเด๋อล่ะ
นะ
เด๋อบ้าอะไร
เด๋อบ้าอะไร
ฉันบ้า
บอกมาขนาดบ้าอะไร
บ้าอะไรก็บอกมาสิ
ฉันบ้า
นี่พูดมาสักคำไม่ต้องหัวเราะอยู่นั่นแหละ
บ้า
บ้าอะไร
บ้าอะไร
บ้าหวย
โล่งใจโล่ง
เอออย่างนั้น
แกจะพูดอะไรละใจแวบทุกทีเลยแก
ฉันจะพูดหวยฉันก็ขำมาเสียฉันก็บ้า <laughs> หวยจ้า
แกรีบพูดให้ฉันชื่นใจซะหน่อยไม่ได้ยังไง
งั้นฟังเพลงบ้าแน่ๆกันแล้วกันดูซิว่าจะบ้าไปถึงไหน
บ้า บ้าแน่ๆอ่ะ
ฟังครับ
บ้า บ้าแน่ อย่างนี้แล้วแกไม่หาย ท้อถ้าเป็นไปได้จะให้พี่ไปซื้อเครื่องบินบอดอทอ บ้าวิบ้าแน่ อย่างนี้ต้องแก้ด้วยหมอ โอ้ยหน้าหัวรอคิดดูเถิดหนอจะให้ไปซื้อรถไฟ รบเราให้ไปเช่าสนามบินจะปลูกผักกระถินจะเลี้ยงหมูจะเลี้ยงไก่ จะให้ซื้อสนามหลวงมาทำไรจะให้ไปซื้อเฉลิมไทยเพื่อเอาไว้ขายทอดมัน บ้า บ้าแน่ อย่างนี้แล้วแกไม่ทัน แม้นวันใดเข้าคันจะซื้อโรงพยาบาลปากของสารให้นอน บ้าแน่ๆ ซื้ออะไรไม่ซื้อซื้อของใหญ่ๆทั้งนั้น บ้า บ้าแน่ อย่างนี้แล้วแกไม่หาย โทษเธอเป็นไปได้จะให้พี่ไปซื้อเครื่องบินบอดอทอ หุ้ยบ้า บ้าแน่ อย่างนี้ต้องแก้ด้วยหมอ โอ้ยหน้าหัวรอคิดดูเถิดหนอจะให้ไปซื้อรถไฟ รบเราให้ไปเช่าสนามบินจะปลูกผักกระถินจะเลี้ยงหมูจะเลี้ยงไก่ จะให้ซื้อสนามหลวงมาทำไรจะให้ไปซื้อเฉลิมไทยเพื่อเอาไว้ขายทอดมัน บ้าอุ้ยบ้าแน่ อย่างนี้แล้วแกไม่ทัน แม้นวันใดเข้าคันจะซื้อโรงพยาบาลปากของสารให้นอน
โอ้โหไม่นึกเลยว่าไอ้ฟูมันจะร้องเพลงขนาดนี้
สิมีปลายเฮา
ไม่ต้องแล้ว
มือแคมแคม
แม่
มือแคมแคมฮะ
ถามจริงๆกับฟูไปฝึกร้องมาจากไหนวะ
ครูร้อง
ฮะ
ครูร้อง
แม่โว
ร้องไหนร้องไหนร้องว่างเหรอ
ร้องผู้หวัง ร้องผู้หวัง
แหมเราวัยรุ่นเรียกร้องว่าง
ร้องผู้หวัง
แบบเดียวอ๋อพูดแบบเดียวคนใต้อะเหรอ
ร้องว่าง ร้องว่างกอง
อะไรร้องหวังกอง
ฉลองผู้สว่างอยู่แม่กลอง
อ๋อร้องหวังกองร้องหวังกองนี่อยู่ใหม่อยู่ใหม่
ใช่ไม่อะไร
เชียงใหม่ไงเราขายอะไรขายใหญ่
ต้องร้องหว่างกองกุ้ง
อะไรอ่ะ
ฉลองผู้สว่างอยู่แม่กลองขายกุ้ง
เดี๋ยวนี่พูดเหมือนคนใต้ดีว่าเนี่ย
แหมไม่ห่วง
แบบพูดสั้นๆเหมือนใต้ดีว่านะ
พูดได้
ก็วันนั้นฉันไปเดินสายกับวงลูกติดดนตรีลูกทุ่งเขา
ยังไง
ไม่ใช่กลัวไอ้เด๋อจะแย่งพูด กลัวไอ้เด๋อจะแย่งพูด
พูด
อ่ะ
ก็วันนั้นไปเล่นดนตรีที่หาดใหญ่
อ่ะ
รถสองแถววิ่งผ่านมาเลยคนแน่นเอียดเลย
ว่าไง
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ทำไมก็พูดอย่างนั้น
ผมอยู่ที่หน้าต่างผมก็เหลือบดูตัวผมมาสิ
แล้วว่าไง
ผมก็ตอบไปเลยไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อะไร
อะไรไม่ใหญ่
อธิบายก่อน
ไม่ไปไม่ไปผมอยู่สงขลา
อ๋อ
ผมไม่ไปหาดใหญ่ด้วยเจ้
รถดึก
ตัวเองไม่ใหญ่ไม่ไป
อ๋อ
รถมันแน่นแล้วผมก็เลยไม่ไป
บอกไปหาดใหญ่หาดใหญ่
ผมก็เลยบอกว่าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไอ้
แสดงว่าไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ตอนนี้ฉะนั้นตะกี้ก็ฟังไอ้บานร้องไอ้ฟูร้องไปแล้ว
ลงไปเร็ว
นี่ไอ้บานยังหลับอยู่
ก็
หลับอยู่
สิบมือกุดๆขอให้ท่านได้ฟังอีก
พอแล้ว
ไอ้เบิร์นจะร้องเพลงอะไร
ไอ้บานมันมีความรัก
แต่คุณอย่าพูดอย่างนี้ไม่ดีนะ
ทำไม
มันจะเกิดไปถึงบางหมานนะ บางหมานเขาก็พูดไปชัดเหมือนเราเหมือนกัน
งั้นเราพูดให้ชัดนะ
เงินเขาบอกเงิน เห็นไหม
ก่อนนี้มีหมูโลต้าแล้วหมาโลต้าไม่หมูโลต้าไม่อยู่
หมูหมานอยู่หมูต้องไม่อยู่
เพราะอะไร
แล้วเมื่อก่อนนี่เห็นอยู่ด้วยกันดีนะ
เพราะว่า หมานกลัวหมู
ไม่ใช่หมูกลัวหมาน
เอ๊ะ หมูกลัวหมานหรือหมานกลัวหมู
ฮะ
หมานกลัวหมูหรือหมูกลัวหมาน
เอาหมูอยู่ไม่ได้ถ้าหมูอยู่หมานต้องไป
ไม่คือว่าพี่หมาน โลต้านี่คุณพ่อเป็นอิสลาม
อ๋อ
คุณแม่เป็นอิฐบล็อก
นี่แต่แกขืนพูดมากเทปอาจจะไม่ชัดก็ได้นะ
หมูถูกปาก
โอ้ไม่ได้เลยหมูถูกปากปากพอง
ไม่บางหมานไม่เคยแตะต้อง
ไม่เคย
แล้วถ้าหมูลงท้องล่ะ
จริงๆ
เกินเลยสบาย อิ่มสบายดี
ไม่จริงไม่จริง
ทำไม
ไม่จริงเขาไม่จริง
ไม่จริงไม่
ไม่เลยสั่งผักคะน้าหมุด ผักคะน้าผัดหมูเค็มอย่างเดียว
ไม่ใช่
ฮะ
หมูผัดน้ำมันหอย
อ๋อ
แหมคนขับรถฉันอิสลามมาแต่สั่งจับใส่กินเรื่อยเลย
จับใส่ พูดไม่ชัด
จับชาย
จับชายนั่นแหละมีทั้งหมูทั้งไก่
แม่ ทีนี้เรามา นินทาไอ้บานไม่ได้
นินทาไอ้บาน
ไอ้บานนี่มันมีความรักมันยังหลับอยู่
นี่
มันปล่อยมันเถอะปล่อยมันมีความรัก
มันอยู่ตอกงูเห่า
ตอกงูเห่าสิ
มันรักผู้หญิงอยู่คนหนึ่งโอ้โหเปเลิกเปเตอพูดเบบบับยังไงไม่รู้
ไอ้นี่ไม่ได้มันมีเมียสองคน
ฮะ
บานเนี่ยนะ
เมียคนแรกเขาชื่อแก่อยู่วงเวียนใหญ่
เฮ้ยอย่าไปว่าอย่าไปว่ามันต้องเมีย
เมียน้อยชื่อวัด
ไอ้บานเป็นคนไงไอ้บาน
คนเมาวันนั้นกลับบ้านถือราดหน้าไปห่อหนึ่ง
อ๋อ
อ้าว
กะฝากใคร
กะฝากอีวัด
เพราะเมียใหม่
วัด ฝากเมียน้อยจะไปเมียน้อยนี่เข้าบ้านเมียเก่าสิทีนี้เมาเข้าไปไปเคาะประตูเรียกชื่อเมียผิดไปเรียกชื่อเมียน้อยเขาวัดวัด เคาะประตู วัดวัด วัดวัดแล้วพักเมียหลวงเปิดออกมาเลยถีบโครม
แล้วเป็นไงบาน
ชื่อใครมึงเรียกใครชื่อวัดวัดไม่พี่บอกพี่จะชวนน้องไปวัด
ก็ตี 3ตี 4เลยจะพาไปได้ยังไง
ดีมันอยากลืมชื่อ
แล้วมันยังแอบไปรักคนอีกนะ
รักใครอ่ะ
ยายเพิง
โอ้โหคนที่สามแล้วเนี่ย
ข้างๆบ้านอีวัด
แล้วทีนี้ร้องเพลงอยู่เรื่อยเลย
นี่ดีนะที่วัดไม่รู้
มันก็เป็นคนที่สามมาสิ
ที่สามมันจะรู้ต่อเมื่อไอ้บานเมาอีกอ่ะ
อ๋อไปเมาแล้วมันจะชอบร้องเพลง
ไม่ไปเคาะบ้านอีวัดเรียกเพิงเพิง โดนอีก
โดนอีกใช่ไหม
เอาไม่เชื่อลองฟังมันดู
ไอ้บานเหรอ
ยายเพิง
โอเค
ยายเพิงสวยนัก ฉันรักฉันหลงเสน่ห์เราพบกันที่บนรถเมล์สายจุฬาสำเร็จยามฝนเทลงมา ยายเพิง สวยนัก ฉันรักยายเพิงเป็นบ้า ยายเพิงไปหนใดเรานาฉันมายืนรอท่าพออยากเห็นหน้ายายเพิงรู้ไหม มายืนคอยท่าตั้งแต่ตี 5ตี 6ยายเพิงไม่เห็นหัวอกพี่บ้างเลยหรือไง เสน่ห์ยายเพิงก็เหมือนกับเพลิงเผาใจยายเพิงจ๋าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนยายเพิงยอดรัก ยายเพิง อยู่ไหน รู้ไหมไม่เคยรักใครแน่นหนัก บนรถเมล์เมื่อฝนเทบอกรักให้ฉันมารอมาดักจะหอบเอารักมาให้ท่ารถ รอนานไปเยเพิง ตัวเองเกือบจะมาไม่รอด กระเดียดมาแทบแย่เพราะรักเยเพิงนะเนี่ยไม่บอกใครด้วยกลัวเขาจะรู้จัก มายืนคอยท่าตั้งแต่ตี 5ตี 6ยายเพิงไม่เห็นหัวอกพี่บ้างเลยหรือไง เสน่ห์ยายเพิงก็เหมือนกับเพลิงเผาใจยายเพิงจ๋าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนยายเพิงยอดรัก ยายเพิง อยู่ไหน รู้ไหมไม่เคยรักใครแน่นหนัก บนรถเมล์เมื่อฝนเทบอกรักให้ฉันมารอมาดักจะหอบเอารักมาให้ท่ารถ <laughs> เหนื่อยใจยายเพิง <laughs> แม่ไอ้บานนี่มันรักจริงๆนะ
มันชอบ
ว่ะ
มันชอบยายเพิงต้องไปบอกอีวัด
เดี๋ยวโดนดิเดี๋ยวโดนดิ
อย่าไปทำให้มันเจ็บตัวดีกว่านะ
คนเราอันนี้เราจะไปว่ากันไม่ได้คนเรามันมีความรัก
มีความรัก
รักทุกคน ฮะ
อย่างน้องเหี่ยวรักอะไร
อ่ะ
ก็รักม้า
แม่มีความรัก
อ๋อรักมีความรัก
อ่ะไอ้โฟ
แล้วฟูแกรักอะไร
ฉันรักยายหมวย
นี่ หวยไหน
รักมวย
รักมวย
เออ
แล้วเด๋อรักอะไร
เดี๋ยวรักอะไร
ฉันรัก
รักอะไรบอกเข้ามา
รัก
เด๋อแกพูดได้ชัดๆหน่อยได้ไหม
รักหวย
แม่แกพูดใจฉันแวบทุกทีเลยอ่ะ
แม่ ฮะทีนี้เมื่อเขารักเมียเขาเราก็อย่าไปว่าเขา
อย่าไปว่าเขา
ฮะเพราะเมียเขาดี
แหม นี่เอาละเอาละเอาละรักเมียรักลูกรักดาราแต่ว่าไม่มีใครจะรักเหมือนเมียฉันหรอก
เมียแกเป็นไง
โอ้เมียฉันเมียระดับชาตินะเว้ย
รักเมียมาก
นั่นแน่
แกลองคิดดูสิเมียฉันอยู่ก้นตรอกนะเมียฉันเนี่ยพอตื่นเช้าขึ้นมานะเขาจะไล่ออกไปปากตรอกนะ
อ่ะ
ไปยืนเท้าเซเอลคุยเขาอยู่หน่อยนะบ้านต้องสุดตรอกเลยนะ นิดนึงนะเขาก็ข้ามมาฝั่งโน้นข้ามมาฝั่งโน้นนะเขามายืนกอดอกพูด
ไป
เสร็จเดี๋ยวจะเสร็จกลับมาแล้วกลับมาบ้านแล้วพอตกเย็นๆนะกลับมาบ้านนะปากเจอกลับมาเลย
ทำไมล่ะ
พูดบ้านนู้นแย่บ้านนี้
อะไรระดับชาติจริงๆเลยนะ
ก็อาจจะไปพูดผิดก็ได้เขาเลยกระแทกปากกลับมา
โอ้นี่เมียระดับชาติ
ก็ลองคิดดูก็แล้วกันเนี่ยผมให้ใช้ออกไปซื้อส้มตำปากตรอกดันไปโดนส้นตีนเขาจนได้
นี่เมียอีเหี่ยวนะ
ลองคิดดูก็แล้วกันล่ะ
แหมระดับชาติ
โอ้
ใช้อะไรไม่เคยผิดหวังเลย
นี่นะ แล้วอย่างนั้นคุณก็ต้องระบายออกจากทางใจ
คุณ
ทางใจ
ได้เป็นเสียงเพลง
ฟังให้ดีๆนะ ฟังให้ดีนะสำหรับเมียผมคนนี้
เขาเรียกเมียอะไร
เมียระดับชาติ พูดไปก็อายชาวบ้านแม่น่ารำคาญพูดกันไม่รู้ฟัง ใช้หนึ่งไปเป็นสองปวดสมองโอ้ยแม่จะคลั่ง เมียเราเดี๋ยวนี้เอาใหญ่ ใช้อะไรแล้วไม่ค่อยฟัง ให้ไปซื้อกาละแม่เวรกรรมแท้ๆเธอดันไปซื้อกะละมัง ไหนอะน้องกะละแมอะ
กะละแมไม่มีจ้ะพี่น้องเลยซื้อกะละมังมา
อ้าวแล้วพี่จะกินได้ยังไงอะ
ไม่รู้เหรอนึกว่าพี่กินได้นะสิ
<laughs> ก็ดีเหมือนกัน เมื่อวานนี้เป็นไข้หวัด จมูกก็คัดหวัดมันเล่นงานเอาใช้ให้ไปซื้อหาสู้อุตส่าห์จดชื่อยาให้เจ้า กลัวเธอจะซื้อมาผิดแม่กลับทำผิดเอาอีกแล้วเมียเรา ให้ไปซื้อยาแก้หวัด เวรกรรมชะมัดดันซื้อยาขัดรองเท้า ไหนอะน้องยาแก้หวัดน่ะ
ยาแก้หวัดไม่มีจ้ะพี่เลยซื้อยาขัดรองเท้ามา
อ้าวแล้วพี่จะกินได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหรอนึกว่าพี่กินได้นะสิ
ก็ดีเหมือนกัน หน้าร้อนฉันนอนไม่หลับ กระสายกระสับก็ตัวเนื้อมันคัน ไปซื้อแป้งหน่อยทูลหัวเอาแป้งโรยตัวนะน้องจำให้มัน เมียดีหาที่ไหนได้ ว่าอะไรต้องว่าตามกัน ให้ไปซื้อแป้งโรยตัวโถแม่ทูลหัวเธอดันไปซื้อแป้งมัน ไหนละแป้งโรยตัว
แป้งโรยตัวไม่มีจ้ะพี่น้องเลยซื้อแป้งมันมา
อ้าวแล้วพี่จะใช้ได้ยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหรอนึกว่าพี่ใช้ได้นะสิ
ก็ดีเหมือนกัน ช่างดีประทับใจยิ่ง แม่ยอดหญิงพี่รักดังดวงแดง ใช้หนึ่งไปเป็นสามช่างจดจำได้ดีจริงแม่ เมียเรานั้นดีเข้าใส่ ใช้อะไรแล้วไม่เปลี่ยนแปล สั่งซื้อกาแฟใส่นมโทแม่เอวกลมดันซื้อนมใส่กาแฟ ไหนล่ะกาแฟใส่นมอ่ะ
ก็นี่ไงล่ะนมสายกาแฟ
<laughs> ก็มันดีเหมือนกัน พูดไปโอ้ยเรื่องมันเศร้า นี่แหละเมียเราที่ใครเขาไม่มี น้องช่างดีเหลือหลาย หมดเมืองไทยก็คงจะไม่เหมือนนี่ เวรกรรมเหลือเกินครับท่าน คิดว่าสักวันและฉันคงมาสักที ให้ไปซื้อสังขยาโทแม่ขวัญตาดันซื้อมาสังกะสี ไหนล่ะน้อง สังขยาน่ะ
สังขยาไม่มีจ้ะพี่ น้องเลยซื้อสังกะสีมาแทน
อ้าว จะบ้าเหรอ ใครจะกินเข้าไปได้น่ะ สังกะสีอ่ะ
ไม่รู้เหรอ นึกว่าพี่กินได้นะสิ
เออ ก็ดีเหมือนกัน